ไปเข้าไปหากินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวขาหมูปะไปบ่
บ่ไป พ่อใหญ่ฮีโน่ ข่อยเฮ็ดนำเจ้านี่ก็หลายปีละข่อยเบื่อเบื่อพฤติกรรมเจ้านะ ข่อยเฮ็ดนำเจ้าอีกต่อไปบ่ไหวแล้วข่อยว่าเฮามาหย่ากันนะแม่รู้แล้วรู้รอดสะไป
เอา หย่ากันจังไดเดี๋ยวนี้ ว่าไปเนาะเจ้ากันเนาะ แล้วสินสมรสแต่เฮาสร้างมานำกันเด้ซั่นเจ้าสิเฮ็ดจังได
สินสมรสก็แบ่งกันล่ะ บ้านหลังใหญ่น่ะให้ข่อยบ้านหลังน้อยน่ะเจ้าเอาไป รถ บี เอ็ม กับรถเก๋งน่ะให้ข่อย รถแกงงัวกับรถขนหญ้าน่ะให้เจ้าเอาไป
เอา โอ้ย สิมาปากันได้หยังวะนี่ บ่แม่นแนวเศร้าเศร้าเศร้า ลูกเฮามันนั่นเด้ลูกเฮาสามคนน่ะ เขาสิอยู่จังไดสั่น
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดซั่น
ลูกเฮาสามคนเด้ นอกจากเขาสิมีลูกอีกผู้หนึ่งให้มันเป็นสี่เขาจะสิแบ่งกันถือผู้ละสอง มึงคิดเบิ่งแล้วบ่นี่มึงสิปากันกับกูนี่
เออ เอาจั่งซั้นก็ได้เอาลูกอีกผู้หนึงแม่นบ่ มา ให้มันแล้วมันทั่ว สิได้ปะ